แวะมากินซาลาเปา ร้านอยู่แถวแถววั
วัดเชียงราย
ดเชียงรายนี่คือบรรยากาศวัดนะครับ แล้วก็ยืนกิน
อีกไปข้างหน้าสวย
อ๋อนี่ให้ดูบรรยากาศวัด
กลางคืนยิ่งสวย
ถ้าตอนกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้ นี่ ส่วนเราก็ยืนกินกันอยู่ข้างถนน <laughs> กินกันให้เห็นสดๆจะได้ไม่ต้องเอากลับบ้าน <laughs> อันนี้เป็นไส้ อะไรวะ ไม่แน่ใจดูก่อนดิเมื่อกี้สั่ง
ไม่รู้นี่
อ๋อใบเตยไส้ใบเตย
อืม
โหควันแบบ
<laughs>
มากิน ไหม
เป็นไงมั่ง แป้งนิ่มเลย
ก็ใช้ได้นะ
อืม
ไปให้ แต่รู้สึกว่า ก็ดีอ่ะ ใบเตยก็ดี ต้องลองมาชิมเอง พักกินได้ไหม
เดี๋ยวลอง กินสักหน่อยหนึ่ง
ให้ ป้าลองกินดูเพราะว่าป้าเขากินเจอันนี้เป็นใบเตย นี่ ป้าไม่ร้อนเหรอ
อืม
ไม่ลวกปลาเขาอะ
นิดนึง
<laughs> นิดนึง
ปกติกินน้ำชาร้อนๆมากกว่านี้
ต้องระวังลวกปาก
อืม
มันจะเป็นไส้ใบเตย อันนี้ดูจากนี่ก็น่าจะรู้นะ ให้ป้าทาย
นะฮะ ไส้หวาน
อะไรนะ ไส้อะไร เนี่ยถ้าเป็น
น่าจะเป็นไส้หวาน
ถั่วดำ
ถั่วดำนะ
ถ้าเป็นงาเนี่ยส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ถ้าเขาโรยงาเนี่ย
อืม
สมมติว่าเห็นโรยงาเนี่ย ทายได้เลยว่ามันต้องเป็นไส้ถั่วดำ
อืม
แต่ก็ไม่แน่นะ <laughs> ไม่แน่อาจจะ
ลองดูเออใช่จริงด้วย
เห็นไหม ถ้าเขาโรยงาความหมายมันก็คือเป็นแบบนี้ถั่วดำ
อืม อืม
อันนี้ป้ากินได้ดิ เอาหน่อยไหม
เอานิดหนึ่ง
แต่ถ้าทิ้งไปสักแป๊บนึงเนี่ยจะแข็งเลยนะ
อืม
ต้องนึ่งไว้ เป็นไงบ้างมะ แต่ว่าโอเคไหม ป้าเคยมากินไหม อ๋อมันเป็นไส้ หมูสับใช่ไหม ดูหน้าตาป้าหนาว
หนาว
<laughs> ลูกสุดท้ายป้ากินไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเป็นหมูสับ วัดเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยสวยนะ
สวย
เขาแต่งยอมรับเลยว่า
มีไฟ
เขาแต่งไฟพอมันมีไฟปุ๊บนะ
ใช่
มันจะกลายเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเลย อันนี้มาตอนเช้าก็เลยเห็นแบบ เห็นบรรยากาศแบบนี้แต่จริงๆถ้าเกิดว่า ถ้ามาตอนกลางคืนนะ ไฟเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึงเลยนี่อันนี้คือไส้หมูสับ นี่ป้ากินไม่ได้แน่นอน ไม่รู้
หมูแน่นอน
ปกติอ่ะมันก็เป็นคนกินนะ แต่ถามว่าถ้าชอบไหมก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบกินเยอะขนาดนั้น คือคนเราอ่ะพอเวลา ยิ่งอายุเยอะขึ้นนะ ต้องพยายามกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลงเรื่อยๆแต่ถามว่ากินได้ไหมมันกินได้ มันมีส่วนที่มันมีประโยชน์บ้าง แต่ส่วนที่มันมีข้อเสียเยอะกว่าแค่นั้นแหละ <laughs> เหมือนเรากินเข้าไปเราก็ต้องยอมรับว่า มันมีส่วนที่มีประโยชน์นะโปรตีนอะไรก็ว่าไป แต่ไอ้ส่วนอื่นๆที่มันมีข้อเสียเนี่ย มันดันมีเยอะกว่าแค่นั้นแหละ ถ้า เรากินเพื่อเป็นรสชาติของชีวิตหรือแบบเพื่อความสุข ก็กินได้ กินได้บ้าง แล้วก็ใช้ตัวช่วยอื่นๆที่มาลด ความรุนแรง ของมันลง นะจะได้แล้วแต่คนนะ ชีวิตมันจะได้มีความสุขแต่ถ้าบางคน อยากจะ 100% เป๊ะ ก็ได้อันนั้นก็ดีเลยนะครับแล้วแต่คน เดี๋ยวว่า ป้าก็ไปทำภารกิจ ลงเจ
ใช่
โอเคไปละ
ไปช่วยงานพอดีมีงานประชุมทำ2 วันเสาร์อาทิตย์
<laughs>